งานไม่ใหญ่แน่นะวี งานคนกันเองทั้งนั้นค่ะ แต่ของแจกเนี่ย ปังปุริเย่มากเลยค่ะ พบกันทุกวันเลขเบิ้ลกับอีเวนต์โชว์ของเด็ดสุดอลังเพื่อชาว เอ็น ที เท่านั้น ในงาน Digital Double Day งานแสดงนวัตกรรมเทรนด์เทคโนโลยีและบริการต่างๆ จากสายงานดิจิทัล ในยุคที่กำลังขับเคลื่อนด้วยดิจิทัล การเก็บข้อมูลในรูปแบบเอกสารของแต่ละองค์กร อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้การทำงานช้าลงไปแล้ว เพราะว่าในตอนนี้ข้อมูลทุกอย่างสามารถเก็บเอาไว้บนคลาวด์ซึ่งจะเป็นที่เก็บข้อมูลขนาดใหญ่ เรียกใช้ได้จากทุกที่ทุกเวลา แต่เมื่อข้อมูลมีปริมาณมาก จึงต้องอาศัยระบบประมวลผลที่มีประสิทธิภาพสูงมากเช่นกัน สามารถรองรับปริมาณข้อมูลที่มีอยู่อย่างมหาศาล ที่เรียกว่า Big Data นั่นเอง สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เอ็น ที Cloud Solution เขาพาไปรู้จัก Data ตั้งแต่พื้นฐานจนถึง Data ขั้นเทพ ที่ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือ Data ยังมี Big Data ใครที่ไปงานนี้จะได้รู้เลยว่าเรามีบริการ เอ็น ที Big Data ที่เป็นความหวังใหม่ และจะเติบโตเป็นบริการที่สร้างรายได้ในอนาคตให้กับชาว เอ็น ที และที่เด็ดไม่แพ้กัน ใครที่ไปงานนี้ก็จะได้ของที่ระทึก Limited Edition ติดไม้ติดมือกลับไปอีกด้วย พบกันครั้งหน้ากับ Digital Double Day วันที่ สอง เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสาม เวลาเดิม สิบโมงเช้าจนถึงบ่าย สองโมง และที่เดิม Co-working Space ชั้นหนึ่ง ข้างร้านกาแฟอเมซอน อาคารสโมสรสำนักงานใหญ่ อัปเดตรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ที ดิจิทัลโซลูชั่นส์ ดอท คอม